ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสมยศวิเคราะห์ทะ
ค่ะดิฉันนางสาววรณัฐสงสุวรรณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราสองคนมายืนอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ท่านนายกอบตตำบลบางปลานะครับ ในเรื่องภาวะของผู้นำนะครับ
ค่ะลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไปพบกับท่านนายกกันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้องทำงานของท่านนายกมหพลหงน้อยนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะไปพบกับท่านด้านในกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราได้มาพบกับท่านนายกมหพลหงน้อยนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลานะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องการเป็นภาวะผู้นำท้องถิ่นของท่านกันนะคะ ก็เรามาเริ่ม
ดีครับ
ครับผม คืออยากจะทราบว่าการที่เป็นภาวะผู้นำเนี่ยท่านมีความคิดยังไงครับ
การจะเป็นผู้ภาวะผู้นำนะครับ มันมีอยู่สองแบบนะครับแบบการเมือง กับแบบ ธุรกิจทั่วไปนะครับแบบการเมืองเนี่ยต้องมองให้รอบนะครับมองให้รอบด้าน รวมถึงความใส่ใจ ของประชากรด้วยว่าประชากรเขาถูกใจไหมที่ทำไปเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่า ประชาชนก็ไม่รู้หรอกว่าเราทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ย งบประมาณน้อย นะครับ เราเขาก็ไม่คิดตรงนี้นะครับเขาก็คิดว่าทำให้ดี นั้น ตามนโยบายของผมคือทีแรกผมกะประหยัดงบประมาณบางสิ่งบางอย่าง เพื่อจะได้ทั่วถึงในการบริหารราชการในท้องถิ่น แต่ตอนนี้มาคิดมาสะท้อนกลับนะครับ ก็ จุดประสงค์และเป้าหมายที่ทำไปนะครับเพราะเรามาปรับกลยุทธ์ ในการบริหารราชการต่างๆ เพราะฉะนั้น เวลาเราโครงสร้างพื้นฐานอะไรเนี่ยเราก็ต้องทำให้ดีทำให้คงทนถาวรนะครับประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด เพราะการเป็นผู้บริหารเนี่ยมันต้องมองให้ครอบคลุมนะครับอย่างเช่นสมาชิกเนี่ย เขาจะเหมือนกับเขามีความเห็น แก่ตัวนะครับเขาก็จะลงโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยแต่ละหมู่เขา เพราะฉะนั้นการเป็นผู้นำเนี่ยเราต้องมองให้รอบด้าน ว่าโครงสร้างพื้นฐานที่จะลงไปสอดคล้องกับ นโยบายหลักของทางจังหวัดหรือทางรัฐบาลกลางไหมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นตัวกำหนดนะครับทิศทางที่จะบริหารเพราะงบประมาณต่างๆเนี่ยมันจะแบ่งให้ส่วนที่ลงท้องถิ่นจริงๆนะครับตามหมู่ นะครับส่วนในภาพรวมเราก็ต้องคิดด้วยนะครับก็ ขอตอบสั้นๆตรงนี้
ค่ะค่ะแล้วเป็นคำถามต่อไปนะคะก็จะถามเรื่องเกี่ยวกับวิสัยทัศน์การบริหารงานของท่านนายกอะค่ะ ท่าน ท่านมีวิสัยทัศน์อย่างไรบ้างคะ
ส่วนวิสัยทัศน์ของผมนะครับ การศึกษาถือว่ามาอันดับหนึ่งนะครับเพราะการจะสร้างคนให้มีความรู้ความสามารถ หรือจะสร้างบ้านเมืองให้เจริญได้นะครับประชาชนต้องมีความรู้ก่อน ตอนนี้ผมก็เริ่ม ทำตามนโยบายของผมนะครับที่ได้หาเสียงไว้ในเรื่องสื่อการเรียนการสอนนะครับพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของการศึกษา เช่นอุดหนุน โรงเรียนนะครับตอนที่ผมหาเสียงไว้โรงเรียนละ1 ล้านบาทตอนนี้ก็น่าจะเกินแล้วเพราะว่า ตามหลักอุดหนุนได้เนี่ย5%ของปีงบประมาณหรือที่ตั้งค่าใช้จ่ายไว้ในปีนั้นๆนะครับโดยผ่านคณะกรรมการกระจายอำนาจ
ครับผม นโยบายหลักๆส่วนมากเป็นในทางการศึกษาใช่ไหมครับ
การศึกษาเป็นอันดับต้นนะครับการศึกษาเป็นอันดับต้น
ครับ
แล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน ก็จะสอดคล้องกันไปนะครับเพราะว่าถ้าคนมีความรู้ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงคุยได้ง่ายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ สำเร็จผลไปได้นะครับแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานเราก็ทำส่วนงบประมาณบางทีบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะจำกัด ด้วยข้อจำกัดทางงบประมาณเนี่ยเราก็ต้องไปหางบประมาณจากแหล่งงบประมาณอื่นเช่นขอการสนับสนุนจากจังหวัด หรืออำเภอครับตามช่องทางการอุดหนุนเขานะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายของผมการศึกษาต้องมาก่อนครับ
ค่ะแล้วทางด้านผลงานที่ผ่านมาในช่วงที่รับตำแหน่งนะคะท่านนายกมีความประทับใจเกี่ยวกับผลงานตัวไหนบ้างคะ
ผมเข้ามารับตำแหน่งปีเศษๆนะครับ พอเข้ามารับตำแหน่ง ก็เกิดภาวะน้ำท่วมพ.ศ. 2555 ที่ผ่านมาก็ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลอื่นเขาอุดหนุนทรายอุดหนุนเรื่องน้ำท่วม บางทีอุดหนุนไปจำนวนเป็นสิบสิบล้าน แต่ของเรานะครับ อุดหนุนแค่ไม่ถึงล้าน นะครับในการแจกถุงทราย แล้วก็ในการป้องกันน้ำท่วมต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็น ความรู้สึกของเราว่า เรามีการป้องกัน แล้วก็เรารู้ถึงภูมิศาสตร์ของเรา แล้วก็ศักยภาพในการระบายน้ำ คลองสุขุมวิทหรือคลองสำโรงของเรามีศักยภาพสูงสุดนะครับ เราก็จึงเสียงบประมาณที่น้อยนะครับ แล้วก็ผมพยายามจะไปของงบประมาณจากจังหวัด นะครับ ในการขุดลอกคูคลอง มาลงพื้นที่ก็เลยรอดวิกฤตน้ำท่วมไปได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ โครงสร้างพื้นฐานนะครับ เราก็ ได้ก่อสร้างถนนธนสิทธิ์ โดยจ่ายขาดเงินสะสมไปจำนวน 35 ล้านเศษนะครับ เพราะถนนเส้นนี้ประชากรอยู่หนาแน่นและใช้ประโยชน์ กันเยอะนะครับ แล้วก็ถนนเริ่มชำรุดเสียหาย แล้วก็จึงใช้เงินงบประมาณสะสมขององค์การบริหารส่วนตำบลป่านะครับกำลังดำเนินการอยู่ครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็อยากให้ท่านนายกช่วยแนะนำเกี่ยวกับเรื่องภาวะการเป็นผู้นำอะค่ะให้กับ ประชาชนหรือว่าผู้ที่อยากจะเป็นผู้นำเป็นแนวทางอะค่ะ
ครับการจะเป็นผู้นำนะครับ การที่ผมนำเรียนไปข้างต้นนะครับ ผู้นำมันมีอยู่สองแบบ ครับคือแบบภาคธุรกิจหรือเอกชนเนี่ยมันเป็นผู้นำ อีกอย่างหนึ่งนะครับ การเป็นผู้นำทางด้านการเมืองเนี่ยก็ที่ผมนำเรียนขั้นต้นต้องศึกษาประชาชนด้วย นะครับ เพราะว่าประชาชนเขาต้องการอะไร นะครับ ถึงจะเข้าถึงประชาชนได้นะครับ การเป็นผู้นำในด้านนี้ก็ไม่ใช่อย่างง่ายๆนะครับ ต้องมีการตลาดนะครับ สิ่งที่เรียนมานะครับเอามาประกอบนะครับ แล้วก็เข้าถึงประชาชนรับรู้ปัญหาของเขานะครับ แล้วก็ช่วยเขาแก้ ก็ต้องตามใช้เงินงบประมาณก็ต้องตามระเบียบ เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้นำเราก็ต้องมองให้สูงหน่อยนะครับ มองให้รอบด้าน นะครับ ก็ เศรษฐกิจขององค์การบริหารส่วนตำบลบางปลาก็จะเจริญไปพร้อมๆกับที่เรามองไว้นะครับ ก็ ทำให้มันรอบด้านนะครับ ไม่ใช่มองแต่จุดเดียวครับ
ครับมีอีกเรื่องหนึ่งคุณต้นอ้อก็คือ
ส่วนคติประจำใจของผมนะครับผมก็ยึดถือประโยชน์
คติประจำใจ ของท่าน
และความต้องการของประชาชนให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานความรู้ต่างๆนะครับ ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด แล้วก็ต้องประหยัดงบประมาณนะครับทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ ต้องมีการวางแผนนะครับ ต่อไป
ค่ะก็เราสองคนก็ขอขอบคุณท่านนายกนะคะที่มาแนะนำและให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องภาวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนหน้าตาดีแถมยังสุดจะเท่ยิ่งได้สาวเดินลงมาเจอกับนั้นมีอันต้องฟินนั่นเล่บอกเลยฟินนั่นเล่ อยากไปสูงก่อนที่เขาไปสูงก่อนคือ เอาละกังสไตล์ กังสไตล์ เอาละกังสไตล์ กังสไตล์ เอาละกังสไตล์